ท่านสาธุชนมุตธบริษัททั้งหลาย <c oughs> คืนนี้ก็มาพบกันอีกตามปกติในเวลาสามทุ่มครึ่งใกจ้ๆอย่าลืมว่าการพูดนี้ไม่ได้บังคับให้ฟังจนกระทั่งจบถ้าหากว่าท่านจะฟังฟังไปแล้วก็มีอารมณ์เคลิ้มหูฟังเสียงใจนึกถึงภาพที่พูดเสียงที่พูด แต่เราไม่เอือิทีละน้อยแตน้อยมือรมเคริ้มก็อย่หลับก็จะดึงเอาไว้ปล่อยให้หลับไปเลยถ้าหากว่าหูฟังธรรมใจตั้งใจรับฟังเสียงที่พูดยังทั้งเกิดอารมณ์เคริ้มสแสดงว่าจิตเริ่มไปสมาธิทีละน้อยแะน้อยถ้าจิตเข้าทึ้งฌานจะตัดหลับทันที ถ้าลมหลับลงไปในขณะน,นี้ก็ถือว่าจิตทรงชานในธรรมะที่รับฟังตลอดเวลาถึงตื่นนอนกี่ชั่วโมงถือว่าทรงชาทรงชาเนท่านั้นชั่วโมงเป็นการได้กาไรมาก,กรวมความว่าเราก็มาสก,กัดจิตไม่ให้วุ่นวายไปในลำอื่นนอกจากฝ่ายธรรมะจงกว่าจะหลับถือว่าเป็นมหากรุศล การปรารถคุยกับบรรดาจัรารพรรดิศาสนิกชนวันนี้ก็เะขอนำตัวอย่างผูวคนตัวอย่างสักท่านหนึ่งมาปรารถให้ฟังแต่ว่าขอทุกท่านจงอย่าลมืมที่พระพุทธเจ้าทรงตัดคำว่าอุปกิเลสในทุมปบริกาสสรสูตรส่วนนั้นทั้งหมดพยายามลึดออกจากใจความดีใดที่ถึงกับพีก็ถึง ส้กเกดก็ดีถึงเปลือกก็ดีถึงกะพีาก็ดีถึงแก่ก็ดีพองค์สมเด็จพปิณณสีทรงสรรเสริญพยายามรักษาอารมณ์ันอดกำจายนนั้นไว้ให้มัน่นคงจะดำรงอยู่ในด้านข้งความดีแล้วก็จะเป็นพระอาริยเจ้าไม่อยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนวาสานสุสติญาณการมรุษฉาิ แล้วก็ทิพย์คุญาาณุจุปูปปาติยานที่รู้ว่าคนแลสัตว์ก่อนจะเกิดมาจากไหนพอยิ่งข่าวเขาตายเราทราบได้ทันทีว่าไปไหนยานทั้งสองราการมีองค์สมเด็จพระจอมไตรรงทัสเสริญตียานใชใ้มากเพื่งการเป็นการตักกิเลสให้เป็นสมุทเทตประหารค่อยๆทำไปแต่ว่าจะเมามันในความเป็นพระอธิยะ เราถือว่าเราปฏิบัติตามพระอริยเจ้าแต่เราจะไม่ยอมเข้าใจตัวเองว่าเราเป็นพระริยะถ้าเข้าใจตามนั้นอารมณ์จะหลงถ้าอารมหลงเกิดขึ้นเรายังดีไม่พอแต่คิดจะดีแล้วนั้นอบายภูมิจะเล่นเราถ้าเราสามารถคุมอารมณ์เขาไม่โสดาบันไม่ได้คือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายในการนีสองถ้าตายเราจะไม่ยอมไปอบายภูมินั่นก็คือจะยึดความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่คลายความคารพนับถือเชื่อทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็ยงสินงให้บริสุทธิ์สำหรับสินนี้คราวาส ถ้าแค่สินห้าน่าไม่พอจะต้องเอากำบดสุขเข้ามาบวกด้วยนี่ฉะนั้นด้านวาจาจะไปสร้างความประเทินใจบคุคคลอื่นเขา้าความเป็นพระอริยเจา้านี่เขาไม่พูดให้ใครสะเทือนใจมีแไปใช้วาจาอ่อนหวานวาจานิ่มนวลนต้องดูตัวอย่างองค์สัมาพุทธเจ้า ไม่เคยใช้วาจาใดให้สะเทือนใจใครเลยคนที่ยังใช้วาจารสะเทือนใจชาวบ้านอยู่ก็ถือว่ายังไม่ใช่สาวกองค์สมเด็จพระบรมครูอาจจะเป็นพู้มุ่งทำลายความดีของพระพุทธเจ้าก็ได้ฉะนั้นด้านศีลต้องใช้มีกรรมบรรดสิดรวมด้วย ารวาสหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผุดในกามสี่ไม่ดมสุราเมรัยเรื่องด้านกายสรับด้านวาจาหนึ่งไม่พูดปดพูดแต่าวาจารจริงสองไม่พูดวาจาคำหยาบใช้วาจาอ่อนหวานนิ่มนวลเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจขบคคลผู้รับฟังแล้วก็สี่ไม่ใช่วาจาเป็นเครื่องเสืยดสี ถ้าไม่เขาแตกราวกันยุยงแต่แข่งแสไม่นินทาชาวบ้านแล้วก็สี่ช 4. ใช้เฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์วาจาที่ไม่เป็นประโยชน์เราจะไม่พูดถ้าควบคุมวาจาได้อย่างนี้การสะเทือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังไม่มีเราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุขถ้าเรายังใช้วาจาให้สะเทือนใจชาวบ้านและบุคคลอื่นอยู่ ก็แสดงว่าเราต่อต้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบระมครูเราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าจริงเรามม่งทำลายพระพุทธเจ้านั่นเองคือพระศาสนาพระพุทธเจ้านี่พระเจ้าบอกไม่มีใครทำหลายหรอกคนที่ทำลายก็คือพิสุพิสุนีอุบาสกุบสสิกาซึ่งเป็นลูกของทัาทาคตเอง ดังนั้นสำหรับบ้านจิตใจก็หนึ่งคิดว่าเราจะไม่เพ่งเล็งโลกซึ่นชื่อว่ามนุษย์สโลกืทวโลกพมโลกไม่มีความหมายสําหรับเราอินแดนที่ไม่มีความสุขจริงเราไม่ต้องการเราต้องการานิพพานให้กําลังใจงเรานั้นประกอบด้วยความเมตตาปาณีจะไม่คิดประทุษร้ายเข่งฆ่าใครทาลายชีวิตใครสร้างให้กับคนอื่นลําบาก แล้วก็ทําความเห้ไม่ถูกตามที่องสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าทรงสั่งสอนคือทําลายสัโยน์สิบราการให้พินาศไปอันดับแรกทําลายวันห้ารายการก่อนแล้วต่อไปก็ม่งทําลายสังโย์ถ้าวันห้ารายการก็ดีสังโยช์ก็ดีจะไว้พูดค่ะเสร็จหลัง คุยกรงคืนหลังต่อไปซึ่งไม่คุยทุกคนตัวอย่างคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดีที่เราควรจะเอาอย่างแล้วก็เป็นเด็กท่านผู้นั้นมีนามว่าเปรสการีเปรสการีนี่แปลว่าโรคสาในช่างหกเมริยาตอนต้นที่องสมเร็จพระทศพนทรงพกเธอเธอเมอยุสิบสามปี เป็นสมเด็จพระจินารีขัน์เดดไปที่เมืองอารวีใช้ต่อไม้เป็นธรญญรมาดสมเด็จพระเรามาโลกกันน่าแต่ทัพที่นั่นชาวบ้านทราบเข้าก็มาเฝ้าอนานำอาหารมาถวายเปรสการีลูกสาวของช่างหกคนดีก็มาด้วยถวายสมเด็จพรสัมมาทัมพิรเจ้าเสร็จพระพุทธเจ้าก็สรงเทศ เพากล่าวโดยย่อว่าท่านบอกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงขอเธอทังหลายจงอย่าไว้ใจในชีวิตจงอย่าคิดว่าชีวิตนี้มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยความตายจะมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบให้ศักษาความดีมีศีลห้าเป็นต้นและมีความกระตันยูรู้คนเป็นสำคัญ เมื่อสัเร็จพระพระอกวันสนิทกลับชาวบ้านก็กลับเปสการีก็กลับแต่ว,ว่าชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดฟังเทเสกองคสังเ็จเพระบรมสกุลแล้วไม่สนใจตั้งใจจำทิ้งเทศสกพระเจ้าวไว้ตรงนั้นมีเปรสการีคนเดียวที่ฟังเทศพระองคสเสเ็จพระสัมมาทัตเจ้าแล้วก็จำ จำแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติตามจิ้เครื่องคิดถึงอยู่เสมอว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็จำเลยว่าพระเจ้าสังตสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพวงนี้ความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอก็หม,มายความว่าชีวิตที่มันจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่มีใครรู้วันตายแน่นอนแล้ามายจะตายจริงๆก็ห้ามไม่ได้เธอก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติความดีในสิ้นห้าไปการครบถวนแล้วก็มีความกรตัญญูรู้คนตวิดาชื่มานดาตายไปนานแล้วเอต,ต่อมาอีกสามปีผ่านไปเธอายุดได้สิบหกปีในคืนวันหนึ่งองค์สมเด็จปกินาสี ทรงตรวจดูปณิสัยของสัตว์ก็ปรากฏภาพชัดเห็นหน้าเปรศการีสาวน้อยมาปรากฏอยู่ในขายพยานสำเร็จพระพิจำไมยก,ก็ส่งพยานมาคิดว่าเอ๊ะน,นี่อะไรหนอก็ทราบ้ดยกำลังข้ามพุทธยานว่าตอนสายวันนี้เปรศการีจะต้องตายเพราะวาระเข้ามาถ,ถึงเธอ นี่ละวันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยานึกว่าพ่อแม่ตายก่อนเสมอไปนี่พ่อยังไม่ตายเป็นสการีจะตายอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นกําลังเริ่มเป็นสาวเป็นสาวที่คนกําลังต้องการสมเด็จพระพุทธมัยก็ทรงพิจิรนาต่อไปว่าถ้าเธอตายวันนี้เธอจะมีคติแน่นอนมไหมถ้าเราไม่ช่วย คำว่ามีคติแน่นอนก็นหมายความว่าต้องไม่ลงอบายภูมิเพื่อไม่เป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป,เ,ปเป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์รันต,ต้องไม่วกกลับลงอบายภูมิใหม่อีกจะมีการก้าวขึ้นไปสูงเดินเรื่อยไปหาพระนิพพานสำเร็จพระพุทธมายก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอ ถ้าเธอตายวันนี้คติไม่แน่นอนอาจจะไปสวรรค์ก็ได้อาจจะไปนรกก็ได้ก็ทรง่ิจาราต่อไปว่าถ้าเราช่วยเธอจะช่วยแบบไหนจึงจะมีผลสำเ็จพระทศพลก็ทรงทราบว่าถ้าเราไปถามปัญหาสี่ข้อกับเธอเธอตอบปัญหาสี่ข้อถูกต้องแล้วให้สากยการคอยอมรับสี่ครั้ง เมือ่อครบสี่ครั้งเธอจะเป็นพระโสดาบันวันนี้ถ้าเธอตายตายแจกากความมีคนก็จะไปเกิดปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตเมื่อวันดาสาวกพระธรรมัธรรมสามิตรข่าวข้องลือกันมีคนมาถามบ่อยๆว่าเทวดามีไหมเทวดาไม่มีแต่เรื่องนี้สเมเด็จพระจินสีทรงยืนยัน ว่าถ้าตวสการีตายเมื่อไรจะไปอยู่ชั้นดุสิตเมือนั้นเป็นเทวดาถ้าเป็นนางฟ้าก็ตามก็ลงความว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเทวดามีเทนดาท่านนั้นหลายที่ฝึกมโนยิธิได้แล้วก็พบเทวดากันแล้วพบพรมกันแล้วมีจิตสะอาดเม,มื่อใดก็พบนผ่านได้เหมือนนั้นเคยพบนร,รกแปลือกายสัตยืดฉันมาแล้ว แล้วก็ปุเพนีวาสานิยานก็ฝึกแล้วตูตูปปาติยานก็ฝึกแล้วแล้วก็ทั้งแปดรายการฝึกได้ยังอยาสงสัยไหมให้เชื่อใครที่เขาพูดไปว่าพระเทวดาไม่มีจะลงความว่าเทวดามีเมื่อสังเจตุเงาสีทรงตัดสิงมาไทยว่าถ้าจะต้องไปช่วยเธอจึงไปพระองค์เดียวไม่ชนใครไปนั่งอยู่ที่เดิม ตอนเช้าชาวบ้านพกข้าเข้าทร,ราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็พากันไปที่นั่นนำพระตาหารมาถวายเปรศการีย่อดิงคนดีเธอทราบว่าพระพุทธเจ้ามาจะไปหาพระพุทธเจ้ากับแสนลำบากก็หนักใจว่าพ่อให้เอาข้าวไปส่งตอนเชา้าเมื่อวานนี้พ่อก็สัง่งว่าได้สำหรับพอหกคนเหลือน้อย ถ้าลูกมากรอได้ไม่พอ่อด้วยมันก็สาย,ยาก,กว่าจะกรอได้เสร็จมันก็สายไปหน่อยหนึ่งก็คิดตัดสินใจว่าถ้าเราไปหาพ่อก่อนพระพุทธเจ้าอาจจะกลับด้วก่อนก็ได้ถ้าไปหาพระเจ้าสายแล้วไปหาพ่อสายเกินไปพ่อหิวอาจจะตีจะด่าก็ได้เธอก็ตัดสินใจว่าพ่อจะตีจะด่าเป็นหน้าที่ของพอ่อเพราะเรามีความผิด ต้องไปเฝ้าองค์สมเด็จพระธรรมสามิคีพระพุทธเจ้าก,ก่อนพระเจา้านีนพบยากว่าสามปีพบแล้วครั้งหนึ่งมาครั้งนี้ปีนี้จะได้พบแล้วมาอะไรจะด้พบอีกก็ไม่ทราบเธอจึงตัดสินใจไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพระาาเจ้าก่อนสำหรับสมเด็จพระชินวรก็เช่นเดียวกันเมื่อฉันตตาหารเสร็จมองไม่เห็นเปรการีก็ไม่ยอมเทศ เราเลยว่าเรามาเพื่อบคุคคลผู้ใดถ้าบคุคคลผู้นั้นยังไม่มาเราจะไม่ยอมเทศได้ขาดเมื่อสมเร็จพระพุทธบริบา,า,าโลกกันนาถเห็นเธอมานั่งหลังท้ายบริษัทสมเร็จพระทรงสวัสดิ์ที่นี่มองหน้าเธอเธอก็มองหน้าพระพุทธเจ้าเข้าใจว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าต้องการให้เข้าไปใกล้ ที่นี้ขอไปกับท่านผู้ใหญ่ขอ,ขอเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าเพิ่งเข้าไปใกล้แล้วมัสการคือกราบองค์สมเด็จพระบาททิตแก้วแล้กราบแล้วสมเด็จพระผู้ทมีพระผ้ะาเจ้าทรงตรัสถามว่าภคินิโรก่อนน้องหญิงเธอมาจากไหนเปปร์การีกราบโูนองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามต่อไปว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือกเธอกลับตอบว่าทราบพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอกลับตอบว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อเธอตอบสี่คำพระพุทธเจ้าก็สาธุการยืนยันว่าถูกต้องแต่ว่าชาวบ้านโกรธคิดว่าอีเด็ก แค่รุ่นรุ่นเด็กๆขนาดนี้มันล่อลวงสมเร็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าก็พากันดาสมเร็จพระเบรมา์ศาสัมดาก็ทรงห้ามมาฟังเขาก่อนและองค์สมเร็จพระชินวรก็ทรงตัสถามว่าที่ตาถาคดถามเธอนะว่าเธอมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบหมายความอย่างไรเธอก็ตอบว่าที่พระองค์ถามไม่ได้หมายถึงว่ามาจากบ้าน การมาจากบ้านพระองค์ทราบเรื่องน้าเปรียานแล้วแตว่ะที่สมเเ็จพระที่แก้ถามว่ามาจากไหนนั่นหมายความก่อนเกิดมาจากไหนม่อมสายไม่ทราบประโยคค่ะสมเด็จพระอรหันตสายเก็ยกมือขึ้นพุม่มนิสาวาทุถูกต้องแล้วแล้วสมเเ็จพร,ระที่แก้ก็ถามต่อไปว่าที่ตถาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง ธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันจะไปลงทอหกของพ่อท่อาทราบแล้วการที่สมเร็จพระวิทีแก้วถามอย่างนั้นก็หมายความตายแล้วจะไปไหนหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าก่กาพะองคก็สาธุอีกท่าน,นถามว่าะถาวโคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอทราบหมายความาว่ายังไงเธอก็ตอบว่าที่บ่าทราบก็บหมายความว่าชีวิตนี้ต้องตายแนใ่พระเจา้าก่าทราบโคดย้าก็สาธุ พระเจ้าถามว่าข้อที่สี่ถามเธอทราบหรือเธอตอบไม่ทราบหมายความว่ายัางไงเธอตอบว่าเวลาที่จะตายไม่ทราบพระเจ้าค่ะจะตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายวันนี้พรุ่งนี้อะไรก็ไม่ทราบพระเจ้าค่ะพระเจ้าทรงให้สาธุก,การเธอปลื้มใจเวลานั้นก็เลยเป็นมัะโสดามัน ความจริงการเป็นประสดาบัญของเธอในรามะารอ่อยู่แล้วเธอมีความครพในพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความคิดแน่นอนชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงใยความตายเป็นของเที่ยงเธอคิดมาเสมอและก็มีความกระตัญโยรู้คนก็จะเป็นประสดาบัญอยู่แล้วมีชิ้นห้าบริสุทธิ์ด้วยแต่จิตยังไม่มั่นคงในนิพานพอพบองค์สาเร็จพระวิชิตตามาัยเข้าก็มีความมั่นคงในจิตเป็นประสดาบัญ แล้วพระฤาษีเจ้าเสด็จกลับเธอก็ไปโรงโทอหบกพ่อนั่งคอยลูกสาวหลับมือหนึ่งจับฟื้นเพื่อเพิ่มกระทบมือหนึ่งจับกระสวยเพื่อจะพุ่งหลับใจคิดว่าจะพุ่งกระสวยเมื่อจะกระทบลูกสาวเดินไปไม่ทันสังเกิดไปกระทบฟื้นพื้นไหวเขาหน่อยเดียวพ่อตื่นก็เลยพุ่งกระสวยแรงไปไม่รู้ว่าลูกสาวมา ก,กะสวยก็เลยพุ่งเลยไปโดนอกเอาเธื่อล้มลงขาดใจตายนี่ระบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายชีวิตคือมันเป็นของไม่เที่ยงในความตายเป็นของเที่ยงท่านทั้งหลายจงอย่คิดว่าชีวิตนี้มันจะอยู่ตลอดไปกี่วันกี่คืนให้คิดว่าความตายจะมีวันนี้ไว้เสมอแต่ก่อนที่จะตาย กำลังใจตั้งแต่บัดนี้คือยึดอารมณ์เขามาโสดาบันไว้ทิ่ว่าชีวิตนี้ยังไงยังไงมันก็ต้องตายเราจะคารพพระพุทธจเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นคงจริงๆพระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทรงศินให้บริสุทธิ์เปยเฉพะอย่างยิ่งสินห้ากับกรรมบทสิบแล้วก็จิดคิดไว้เสมอว่าถ้าชีวิตนี้ตายเมื่อไรเขาไปมีผ่านเมือน,นั้น สำหรับพิสุทธิ์สำเนยียงขอรักษาทรงสิของท่านไว้ท่านมีสินอะไรพระสองรอยี่สิบเจ็ดสำเนีงสินสิบทรงให้คงตัวอย่างนี้จะไม่มีไม,ไม่ไม่พ้นความดีแน่ขึ้นชื่อว่า,บายบมงจะไม่พบกับพวกท่านแน่นอนอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคุยมาคุยไปมันก็ยัมากเกินไปนี่เราคุยกันก่อนนอนเขาเราธรรมะก,ก่อนนอน ดังนั้นตอนนี้หมดเวลาก็ขอลาก่อนขอรัตนาบารมีมรมรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อคุ้มครองบรรดาท่านพุทธบริษสัตทั้งหลายให้ปลอดภัยจากอันตรายอ,อันตรายทั้งปวงทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความหมวังตั้งใจจะสงงพระโพวกท่านให้มีความสุขขอบรรดาท่านทั้งหลาย จึงสามารถทรงทำนั้นได้ในโดยฉัพนในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี